ฝนตกแล้วช่างทำงานลุยสายฝนกัน เปียกกันหมดเปียกกันหมดค่ะทุกคนตอนนี้ ทำงานลุยสายฝนกันเลย ทำรางรองน้ำฝนพอดีครอบเสร็จพอดีฝนมา พอดีเก็บได้ทัน ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่จันทบุรี ช่างทำงานลุยกับสายฝน วันนี้นำสายฝนมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะทุกคน ฝนตกฝนตกที่จันทบุรีค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาว กดรถ คันยาริสแต๊ดแต๊ดเดินแอบไปข้างหลังนั่นละ เก็บจัดเสื้อผ้า ลูกสาวคนโต คันยาริสเนี่ย อันนี้ลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กก็จะเป็นมาสด้าค่ะ แล้วก็ แมงกะไซสีฟ้านั้นจอดอยู่ที่ออฟฟิศลูกสาว ตอนนี้ก็มีน้องแดงๆมาจอดอยู่หนึ่งคัน ที่ไป ออกที่ สุดยอดฮอนด้า แยกพญาตังจ้ะ น่ะ มาแล้วนี่นี่นี่คนกดแต๊กแต๊กเนี่ย กดแต๊กแต๊ก ท้องฟ้าเป็นน้ำฝนเลยค่ะทุกคนวันนี้ ได้เก็บสายฝนมาฝากเพื่อนๆอีก พอดีช่างเกือบเสร็จงานพอดี บ้านตรงข้ามคุณ นายคุณทหารกำลังถอยรถออกจากบ้านแล้ว พี่สมปองก็เก็บคลิป มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะในวันฝนตกวันนี้ไปไหนก็ไม่รอดจะไประยองก็อดเลย เลยต้องอยู่บ้านมาเก็บคลิป เพื่อนบ้านให้ได้ชมกันค่ะ พอดีเข้ามาซ่อมรางน้ำฝนพอดีเนี่ยสังเกตเนี่ยน้ำฝนเขาจะไหลลงแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เขายังไม่ได้ใส่ท่อเดี๋ยวเขาจะต่อท่อข้างล่าง ต่อท่อข้างล่างเสร็จก็จะเห็นท่อขาวๆ ตอนนี้ช่างทำข้างบนเสร็จพอดีฝนเทลงมาเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ ฟ้าเป็นใจฟ้าเป็นใจค่ะทุกคน โอเคนะคะตอนนี้พี่สมปองก็มาอีกหนึ่งคลิปค่ะคลิปสายฝนที่จันทบุรีค่ะ นำสายฝนมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันเนาะคลิปสั้นๆก็ยังดี ให้ได้ชมให้ได้ชมนะ โซลาร์เซลล์พี่สมปองก็จะมีแสงสักเท่าไหร่เนาะวันนี้ไม่มีแสงให้เลย นี่จ้ะ ไม่มีแสงแดดให้ แต่ทุกวันมีแสงแดดเขาก็ยังได้แสง อยู่ทุกคืนค่ะ วันนี้แสงจะสว่างแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ พี่สมปองก็เก็บคลิปไปเรื่อยบริเวณบ้านนี่แหละค่ะเพราะไม่ได้ไปไหนวันนี้เนาะ อยู่กับสายฝนเลยค่ะทุกคน ก็เลยเก็บสายฝนมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ฝนตกที่จันทบุรีจ้า มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน love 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 จ้า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ